ส่งกำลังใจให้กับโป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีค่ะ โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ที่โลดแล่นอยู่ในวงการมาหลายปี แต่จู่ๆแฟนคลับเองตกใจมากค่ะ เมื่อมีข่าวว่าทางด้านของโป๊งเหน่งนั้นป่วยนั่นเองค่ะ ล่าสุดทางด้านของสื่อดังให้สัมภาษณ์ ก็เป็นการขอสัมภาษณ์กับทางด้านเป็ดเชิญยิ้มถึงอาการป่วยของรุ่นน้องในคณะ โดยทางด้านของเป็ดเชิญยิ้มนั้นนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้มีการติดต่อให้มาเล่นละคร เขาก็บอกว่าไม่สะดวก แต่ผลปรากฏก็คือทราบว่าโป๊งเหน่งเชิญยิ้มป่วยหนักอยู่โรงพยาบาล แต่ไม่ยอมบอกใคร แล้วก็ทางด้านของเป็ดเชิญยิ้มได้กล่าวอีกว่าตอนนี้เนี่ยหาวิธีเพื่อติดต่อทางญาติเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือ เพราะส่วนตัวตนกับโป๊งเหน่งก็สนิทเหมือนญาติคนหนึ่งผ่านอะไรมาด้วยกันค่อนข้างเยอะ อาการตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือปอดทะลุต้องใส่แพมเพิร์สถึงขั้นเดินไม่ได้เลย เขาไม่ยอมเลิกบุหรี่เป็นห่วงมากเวลาเตือนก็จะไม่ค่อยฟัง แต่ตอนนี้กำลังรอการผ่าตัด สุดท้ายทางเราเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ